ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับ NRSchannel ครับผม เกมเดิมครับ Forza Horizon ภาคที่ 3 part ที่ 2 วันนี้มากับเจ้านี่เลยครับ Ford Mustang Shelby GT 500 นะครับ เครื่องยนต์ V8 สวยงาม ก็ว้าว <laughs> รั้ว ก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะกำลังจะ ออกไปลุยกันต่อครับ กับเจ้าคนนี้ หลายๆคนคงเคยเห็นนะ เจ้าคันนี้กับ หนังเรื่อง Need for Speed ครับ คันที่ พระเอกขับ เดี๋ยวยังไง เราไปลุยกันเลยดีกว่า มา โอเค ฟังเสียงเครื่องยนต์ V8 ครับ รถอเมริกัน คันใหญ่ ไป เดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อยนะ สำหรับเจ้าคันนี้ นี่คือ ภายนอกครับ คร่าวๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้เกือบเหมือนนะครับ เกือบเหมือนในหนัง แต่ได้เท่านี้แหละ เดี๋ยวมาดู กระโปรงหลังกันก่อน ไม่มีอะไรเก็บสัมภาระปกติ มาดู กระโปรงหน้ากันหน่อย เครื่องยนต์ V8 ประมาณนี้ครับ สวยงาม ปิดฝากระโปรงก่อน โอเค เรามาดู interior ภายในกัน เปิดประตูเข้าไป เข้าไงวะ ผมไม่ค่อยชินว่ะ โอเค เข้ามาดูภายใน สำหรับเจ้า Mustang Shelby GT 500 ก็ ประมาณนี้ฮะ คร่าวๆ เกียร์ เป็นจอ LED ด้วย จอ LED อะไรล่ะ สตาร์ทดู ฟังเสียง โอเค ปิดประตู คร่าวๆครับ คันนี้ประมาณนี้ สำหรับ Shelby GT 500 โอเค เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า ผมเพิ่งได้มาเหมือนกันคันนี้ ซื้อมา โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Ford Mustang นะครับ เราคือเจ้าหนุ่ม บ้านนอกจากเมาคิสโก้นะ โทบี้มาเชล ฟังเสียง Ford Mustang Shelby GT 500ไป คันนี้ได้แบบขับแบบ ท้ายจะออกตลอด แล้วก็เสียงเพราะมากครับ สำหรับเจ้า Ford Mustang เก็บต้นไม้ไป หลายๆคนชอบนะคันนี้ ผมเองก็ชอบเหมือนกัน สำหรับเจ้า Shelby GT 500 ไปเดี๋ยวไปลุยกัน 3 รอบ โอ้โห Dodge Challenger สีดำ อย่างสวย มีเวลาอีก 2 รอบ ต้องพยายามไล่ให้ทัน โอ้โห รถเราแรงอยู่แล้วครับ แต่ว่า ท้ายออกได้ออกดี อันนี้แต่งมาอยู่แล้วนะ ไม่ได้แต่งให้ดู แต่ชอบตอนมันดริฟเข้าโค้งเนี่ย สนุกดี รอบแรกผ่านไป อยู่ที่ 7 อยู่ครับ ขึ้นมาที่ 5 แล้วฮะ แซง 2 คน ไอ้กลุ่มผู้นำนี่คือแบบ ขับไล่กันมา เจ้าคันนี้นี่ในหนังบอกว่า เป็นคันที่ชาลอเชลบี้นะ โอ้โห ชาลอ เชลบี้ เอาเจ้า Ford Mustang มาแต่ง ก่อนที่แครอลจะตาย แต่ที่จริงมันเป็นรุ่น แต่ที่จริงมัน น่าจะเป็นรุ่นเก่านะที่แครอลเชลบี้เอา เจ้า Ford Mustang มาแต่งแล้วเขาคงเอา body มาใส่ body เจ้าตัว 2013 มาใส่ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น สำหรับในหนัง งานก็ 900 แรงม้าเลยทีเดียว สุดท้ายจะเอาไปแข่งไม่ได้แข่ง โดนเก็บก่อนครับผม โดนดีโน่สั่งเก็บนะฮะ ท้ายก็เอาเจ้า โคนิเซก อาเกราอาสีแดง ไปแข่งชนะ แล้วได้รถ แต่รถแม่งพังทุกคัน เหลืออยู่คันเดียว <laughs>
What the fuck?
แล้วสรุปว่ากูได้อะไรวะเนี่ย บรรยากาศในเมืองครับ วันนี้ แข่งอยู่ในเมือง บรรยากาศ เหมือนฝนจะตก ครึ้มๆ แต่ไม่ตก มีรถกระป๋องมา1คัน ออกตัว ล้อฟรี แดดยามเย็นนะฮะ ดูว่าเราจะไล่เขาทันหรือเปล่านะสำหรับ Mustang ที่แรงที่สุดของเรา <laughs> คันนี้ไม่มีคันไหนที่แรงกว่าคันนี้แล้วนะ ของผม สำหรับ Mustang ว่ามีอยู่2คัน มาเน้นสวยครับสายสวย กระจกเรานี่ร้าวดริฟทุกโค้ง <laughs> ตกลงว่าเป็นรถดริฟหรือรถอะไรเนี่ย มาขับ circuit นะแต่ดริฟอย่างเดียวเลย เขาอยู่เลนนู้นนะเราอยู่เลนนี้เดี๋ยวเราตัดเข้าไป โควิด ข้างหน้ามี Mustang โอเคแซงขึ้นมาอยู่ที่6แล้วตอนนี้ เหมือนว่ารถของ NPC นี่จะ ชนท้ายดอทเข้าไป ดอทชาร์เจอร์นะ4ประตู สีฟ้าลายสีเหลือง คันหน้านี้ก็เป็นเชลบี้350คงหวังที่1ไม่ได้แล้วไล่ไม่ทัน เหยียบมามิดเลย260 280ขอขี่หน่อย เอ้าชนะเฉย
ไม่เชื่อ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 รูหูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุดไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้พูดเล่นใช่ไหมไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดอีกทีได้ไหม
เดี๋ยวเราไปโดดกันดีกว่า โฉมงามเรียกอสูร เยส สปอยเลอร์บิน เดี๋ยวไปขับเล่นแถวนู้นดีกว่า แหมรถเราลอยอยู่ด้วยนะ สวยมากครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้า Mustang ของเรามาวิ่งแรลลี่ดู สนามไหนดี สนามนู้นไหม หลุดโค้งนี่ที่1เลยครับ Mustang ที่แรงที่สุดของเรา ไม่ใช่ของโลก เอียดอาร์ตเลยทีเดียว
Surprise, motherfucker.
ชนกูเฉย ขับรถไม่มีวินัยเลยพวกนี้ อยากแซงก็แซง ตรางูโห มีฝุ่นด้วยนะ มองไม่ค่อยชัดเลยครับ ฝุ่นเยอะมาก ยังไม่ค่อยเจอทรายว่ะ ด่านนี้มันจะมีทรายให้เราลงว่าวะ เนี่ย ถามหาทราย ทรายก็มาครับ ทางดิน ไป แรลลี่เลยทีเดียว เฮ้ย มีปัญหากับการเก็บ checkpoint ตลอด เป็นไง รถอเมริกัน <laughs> โห ผมหลุดทุกโค้งเลยว่ะ คือแบบ ติดท็อป 3 ก็ ดีใจแล้วอ่ะ สภาพนี้นะ โห เสียชื่อไอ้หนุ่มเมาคิสโก้หมดครับ <laughs> โทบี้มาเชล โทบี้มาเชล ไอ้ที่2อยู่นี่แล้วไอ้ที่1อยู่ไหน อ๋อ ที่1เขา ลอยลำไปละ โอเคครับ ได้ที่3สำหรับเจ้า Ford Mustang ไม่ยับเท่าไหร่ เอ้า แค่ตั้งไข่เองกูก็ทำไม่ได้อยู่แล้วมึงมาชนกูอีก สภาพบรรยากาศครับ ครึ้มๆ เหมือนฝนจะตก ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ฝนตกบ่อย เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเจ้า Ford Mustang คันนี้ สวยงาม วิวสวยๆ รถสวยๆ ก่อนจากกันนะฮะ ก็ ถ้าชอบ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ ผมด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับเจ้า Ford Mustang Shelby GT 500 คันนี้ ต้องบอกเลยว่าเสียงเพราะมากครับ ถึง มันจะไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาแข่งเท่าไหร่ โอเค ยังไงก็ขอลากันเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Meanwhile.
Come now. Surely he can be
Before you were born!
Come now.